อยากรู้ไหม Power Harrow คืออะไร จอบหมุนแนวดิ่งทำงานยังไง เป็นยังไงทำไมมาถึงแพง วันนี้ เจ พี ที มีคำตอบ สวัสดีครับ ผมปอนนะครับ จากช่อง เจ พี ที Tractor นะครับ วันนี้นะพอดีเราได้รถตัว Massey หกเจ็ดหนึ่งสอง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงมาติดมาพร้อมอุปกรณ์ตัว Power Harrow นะ ซึ่งเราก็ไม่เคยทำคลิปให้ดูนะครับว่าเจ้าตัว Power Harrow หรือว่าจอบหมุนแนวดิ่งเนี่ยครับทำงานยังไงนะ แล้วทำไมเขาถึงใช้กันนะครับในอุปกรณ์ตัวใหญ่ทั้งการบำรุงทั้งการพรวนดินของอ้อยก็ดีข้าวโพดบางทีก็ใช้นะครับ มันบางทีก็ใช้เนาะเนาะสำหรับวันนี้ถ้าใครมีข้อสงสัยหรืออะไรวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไขข้อสงสัยให้หมดเลยนะครับ ว่ามันทำงานยังไงนะก็เลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าจอบหมุนเนี่ยมันคืออะไรไอ้โล power harrow หรือจอบหมุนแนวดิ่งมันมันคืออะไรนะครับ จริงๆมันคือการพรวนดินแบบหนึ่งนะครับทำให้ดินขนาดใหญ่เล็กลงนะครับ เรื่อยๆเล็กลงเรื่อยๆเล็กลงเรื่อยๆเนาะโดยเป็นลักษณะในแกนแนวดิ่งนะอาจจะดีรบกวนซูมมาหน่อย โดยลักษณะเขาก็คือพรวนในแกนแนวดิ่งความว่าดิ่งคือเนี่ยครับพอเราทำงานเนี่ยมันจะหมุน มันจะหมุนนะครับ มันจะหมุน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 ลงมาในดินนะครับแล้วก็พรวนดินพรวนดินเดี๋ยวผมขึ้น insert รูปไปดูนะว่าวิธีการทำงานเป็นยังไง พอมันหมุนลงมาในดินแล้วเนี่ยครับทำให้ดินเนี่ยมันมีขนาดเล็กลง รวมถึงทำให้ดินภายในข้างล่างครับ ที่เก็บกับเก็บกักชั้นดินอยู่เนี่ยมีความชื้นอยู่นะครับ ซึ่งแตกต่างกับจอบหมุนแนวตั้งนะครับ ที่เขาเรียกว่าโรตารี่นะครับ เพราะโรตารี่เนี่ยการทำงานก็คือเขาตีดินขึ้นมาในนาใช่ไหมครับทำให้ดินมันฟู แต่สิ่งที่แลกตามกันมานั่นก็คือความชื้นที่อยู่ในดินนะครับ ดังนั้นอะไรก็ตามนะครับที่เราปลูกแล้วต้องการเก็บกับความชื้นในดิน Power Harrow นี่ถือว่าเป็นสุดยอดของเครื่องมือในการทำเลยนะครับ ต่อมานะครับแล้วเวลาทำงานเนี่ยเขาต้องทำงานตอนไหนนะ ปกติแล้วเนี่ยครับถ้าเป็นอย่างอ้อยหรือมันหรือข้าวโพดนะครับโดยปกติแล้วเราจะไถบุกเบิกก่อนนะครับ แล้วถ้ามันดินแตกประมาณนึงแล้วนะครับเขาก็ใช้ตัวนี้นะครับ ในการที่จะตีดินเลยนะครับ ไม่ต้องลงผานหกนะครับ ตีไปเลยนะ แล้วมันจะสามารถเพาะปลูกได้เลยนะครับ ดินมันจะฟูและละเอียดมากนะ โดยเป็นหนึ่งคือเป็นการลัดขั้นตอนนะครับ ในการเตรียมดินในการเพาะปลูกสองคือทำให้ดินเนี่ยครับมีความชื้นในใต้ล่าง ปลูกแล้วมันก็ขึ้นเร็วรวมถึงผลิตผลในการปลูกเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ ต่อมานะเดี๋ยวผมจะลองมาทำให้ดูคร่าวๆนะครับ ว่าลักษณะของตัว Power Harrow เนี่ยมีลักษณะโครงสร้างเป็นยังไงนะครับ เจ้าตัวลักษณะ Power Harrow นะครับ หลักๆเนี่ยเขาจะมีตัวแกน Power พี ที โอ นะครับในการปั่นนะอ่าอันนี้เดี๋ยวเราไม่ไม่ได้รีวิวเครื่องนะครับแต่เราพูดในเวลาการทำงานของมันนะครับ โดยการปั่นตัวนี้เราไปปั่นตัวใบมีดของเขานะครับ ในการปั่นดินให้แตกนะครับ เห็นไหมเอ่ยในการปั่นปั่นปั่นดินให้แตกนะครับ มันจะหมุนนะครับ หมุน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 ไปเรื่อยๆอ่า หมุนหมุนหมุนไปเรื่อยๆแล้วทำปั่นดินให้แตกภายในนะพอเสร็จแล้วปุ๊บ ตัวหนามเตยเนี่ยครับจะเป็นการ กดให้ดินมันยุบพอเราปั่นไหมครับแล้วก็กดตัวหนามเตยแล้วก็จะกดให้ดินมันยุบลงไปนะครับโดยมีสกีในการลากนะครับ ดังนั้น อันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับว่าพอเสร็จแล้วแล้วความชื้นในดินมันจะหายไปยังไงมันก็อยู่แน่นอนเนาะถามว่าแล้วเกษตรอะไรบ้างนะครับที่เหมาะกับการใช้พวกนี้นะจริงๆมันได้หมดทุกอย่างเลยนะครับ แต่ที่เขานิยมกันใช้จริงๆเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยก็คือ อ้อยนะครับเนื่องจากว่าอ้อยเนี่ยหลังจากที่เราระเบิดดินดานแล้วเนี่ยครับแล้วเราใช้ผานบุกเบิกในการบุกไปแล้วเนี่ยครับเราสามารถใช้ตัวนี้ Power Harrow เนี่ยครับ พอแปรต่อไปเลยเนี่ยพอแปรต่อไปเลยเนี่ยครับพอแปรเสร็จแล้วปุ๊บเราสามารถปลูกอ้อยได้เลยนะครับรวมถึงมันก็ทำได้นะครับแต่ไม่นิยมเนื่องจากว่า เครื่องจักรหนักที่ใช้ในตัว Power Harrow ส่วนใหญ่ต้องมีขนาดรถไถที่มีแรงม้าสูงๆในการใช้กับอุปกรณ์ตัวนี้ดังนั้นเลยกลายเป็นว่าที่เราจะเห็นส่วนใหญ่ในเมืองไทยเนี่ยอยู่เฉพาะแค่อ้อยเท่านั้นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาสาธิตให้ดูนะครับว่าเวลาปั่นเนี่ยลักษณะการทำงานคร่าวๆของเขาเป็นยังไงเนาะส่วนในการลงดินเองเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการสาธิตให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับว่าไถมันใช้ยังไงเนาะอ่าสตาร์ทเลย อ่าโอเค โดยรอบที่เราจะใช้นะครับปกติเราใช้ที่รอบ พี ดี โอ ที่ห้าร้อยสี่สิบนะครับอ่าไปเลยไปเลย ไป พี ดี โอ เลย นี่เห็นไหมครับ ลักษณะการทำงานของเขานะครับ ได้ทำงานเนี่ยมันจะจิกลงมาในดินนะครับราวๆสามสิบเซนนะครับ แล้วเป็นการปั่นตีดินให้แตกตัวนะครับ อ่าเห็นไหมเอ่ย ผมจะทำงานแบบนี้นะแล้วก็เนี่ยครับตัวนี้ลูกกลิ้งก็จะกลบดินให้มันแน่นเหมือนเดิมนะครับทำให้ความชื้นมันไม่หายไปนะ ประมาณนี้ส่วนต่อมาถ้าสมมุติว่าคุณมีอุปกรณ์ต่อพ่วงอีกคุณสามารถต่อพีโดจากตัวนี้เชื่อมไปอีกอุปกรณ์ตัวหนึ่งก็ได้นะครับนั่นคือความพิเศษของเขาเนาะ อ่า คุณอาจจะสงสัยว่าแล้วคำถามต่อมาแล้วคุณจะ เลือกใช้ยังไง ในการที่จะใช้ตัว Power Harrow นะครับ จริงๆ ช่างดับเครื่องได้เลย จริงๆแล้ว Power Harrow นะครับมันใช้งานง่ายมากนะครับเอาลงเอาลงเลยเอาลงเลย จริงๆมันใช้งานง่ายนะครับคือเราดูที่ลักษณะของล้อฐานล้อเป็นหลักนะครับว่าเรามันกบเห็นไหมอย่างตัวเนี้ย มันคือสองเมตรห้าสิบ ใช้กับรถอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองแรงเนี่ยครับสองเมตรห้าสิบเนี่ยมันสามารถกลบล้อพอดีนะจากล้อซ้ายถึงล้อขวาเวลาเราวิ่งไปนะครับมันเก็บงานมาดี เวลาเราเลือก Power Harrow เนี่ยต้องเลือกให้เหมาะกับรถนะครับว่ารถเรามีขนาดเท่าไหร่นะ นั่นแหละครับก็เป็นสิ่งสุดท้ายที่เราอยากจะบอกนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้สำหรับใครนะครับที่อยากจะรู้เรื่องคลิปดีๆแบบนี้เกี่ยวกับอุปกรณ์แบบนี้นะครับก็บอกเรามาได้นะว่าอยากให้เราบอกลักษณะคุณลักษณะของการใช้งานของอุปกรณ์ตัวนี้ยังไงนะครับสำหรับวันนี้นะถ้าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับวันนี้ก็ขอลาแต่เพียงนี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย